เปิดดวงราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับ ในเดือนเมษายน หกแปด นะครับ มิถุนหรือเมถุนเนี่ยแหละนะ ก็เป็นราศีคนคู่นะครับ เอ่อ มิถุนเนี่ยนะ เป็น มันเป็นเดือนที่ การปฏิบัติตัวของคุณเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ ใน part แรกก็คือ เอ่อ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า โดดเด่นนะครับ คุณจะโดดเด่นจากการทำงานหนักทำงานเยอะหรือว่าแบกรับภาระ ซึ่งในการที่คุณ เอ่อ สามารถบริหารจัดการกับภาระที่คุณ เอ่อ แบกรับไว้ได้นะครับ มันจะส่งผลดีก็คือผู้คนก็จะนิยมชมชอบนะครับ คุณจะได้รับการยอมรับนะครับจากคนรอบข้างว่า เอ้ย คุณเนี่ยเก่ง คุณเนี่ยเจ๋งว่ะ นะ เพราะสา- สามารถที่จะบริหารจัดการ อ่า ในเรื่องของภาระนะครับ หรือความรับผิดชอบส่วนตัวได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ อารมณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ถึงวันที่ประมาณวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะ ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งประเกษตรในเรือนการงานนะครับ มันกลับกลายเป็นว่านะการงานของคุณเนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามา มันจะมีสิ่งที่ต้องแก้ไขดัดแปลงปรับปรุงเนี่ย อ่า เข้ามาเยอะกว่าเดิม นะครับ เยอะกว่าเดิมเนี่ย แล้วมันก็จะมี อ่า อะไรหลายๆอย่างที่เราต้องแก้ไข นะครับ ต้อง ต้องเขาเรียกว่าทำมันใหม่อ่ะนะ ต้องแก้ไขดัดแปลงปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็บางอย่างนั้นอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะ บางอย่างอาจจะทำแล้วต้องแก้ไข ต้องซ่อมแซม <laughs> ต้องแก้ไข ต้องทำซ้ำนะ มันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะครับนะ และแน่นอนนะครับ การที่ เอ่อ คนอื่นนะ คนรอบข้างจะไว้วางใจคุณจะนิยมชมชอบอะไรเงี้ย มันจะลดลงนะครับ มันจะน้อยลง ก็ให้เตรียมใจในส่วนนี้นะครับ ว่า เอ๊ะ เอ่อ อยู่ดีคนก็ คนก็นิยมชมชอบฉันอยู่ดีๆ แล้วอยู่ดีทำไมแบบกลับ เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไป เอ่อ หน้ามือไปหลังมือนะครับ <laughs> นี่คือเรื่องของดวงดาว เนาะ ดวงดาวที่ในสิบวันแรกเป็นเทวีโชค แต่ในยี่สิบวันหลังเนี่ยเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์นะ ก็เพราะฉะนั้นอารมณ์เปลี่ยนแน่นอนนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของการงานว่าพูดเรื่องของการงานแล้วเมื่อกี้เนี่ย อ่า งานของราศีเมถุนนะ นะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังพอที่จะ ไปได้นะ ยังพอที่แบบคุณบริหารจัดการอะไรหลายๆอย่างได้นะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็ ด้วย ด้วยการทำงานหนักของคุณนะ ด้วยการที่คุณแบบ เอ่อ โฟกัส แล้วก็ใส่ใจนะครับ ในเรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณ มันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ถึงแม้มันจะยากนะครับ คุณ คนอื่นเขาทำแบบ สมมติเขาทำออกแรงแค่ประมาณ ห้าสิบ เงี้ย เขาได้ร้อยป่ะ ของคุณเนี่ยจะ จะได้ร้อยเนี่ย คุณอาจจะต้องทำแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เงี้ย มันจะได้ร้อย เออ นะ มันยกตัวอย่างแบบนี้นะ เพราะนั้นก็ ทำงานหนักแล้วสำเร็จนะครับแต่พอในช่วง ยี่สิบ วันหลังเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เลยนะ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยปรากฏว่า ดาวประจำตัวเข้าสู่เรือนกัมมะเป็นประเกษตรคืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับงานจะมีปัญหามากขึ้นจะมีอะไรที่มันติดขัดแล้วก็ ต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้น นะครับแล้วคุณอาจจะต้องแบบว่าฉันทำงานแล้วฉันอาจจะไม่ได้ในเรื่องของความไว้วางใจหรือว่าชื่อเสียงหรืออะไรก็ตามแต่ที่หวังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แต่ว่า มันก็เป็นหน้าที่ของเรานะที่ต้องทำงานนั้นให้สำเร็จลุล่วงนะครับนะก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเยอะหน่อย แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าหมายที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราอาจจะต้องเผื่อใจตรงนี้เอาไว้บ้างนะครับนะนี่คือราศีมิถุนในเรื่องงานนะอ่ะก็อาจจะต้องมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนระหว่างเรากับเพื่อนร่วมงานนะหรือเรากับลูกน้องเนี่ย มีความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนหรือมีอะไรที่มันแบบต้องคุยกันแล้วคุยกันซ้ำซากคุยกันอีกอะไรเงี้ยนะกว่าจะเข้าใจที่คุยกันครั้งเดียวเนี่ยนะไม่เข้าใจกัน การสื่อสารเนี่ยคลาดเคลื่อนและผิดพลาดนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึง นะต่อมาเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยอ่ะเรื่องการเงินเนี่ยด้วยความที่ดาว โชคลาภของราศีมิถุนเนี่ยเข้าสู่เรือนการเงินคือเป็นราศีธาตุน้ำก็คือกรกฎเนี่ยนะครับมันแปลว่ามันจะเกิดพายุทางการเงินนะพายุหมุนทางการเงินนะครับก็คือมันมีโอกาสที่แบบอ่าคุณจะมีรายจ่ายที่มันปุ๊บปั๊บเข้ามานะครับรายจ่ายที่มันปุ๊บปั๊บนะหรือว่าอ่าสิ่งที่คุณไม่ได้แพลนเอาไว้นะครับข้าวของบางอย่างอาจจะชำรุดเสียหายนะครับอาจจะเกิดเหตุทำให้คุณเนี่ยที่ต้องเอ่อเอาเงินที่เก็บไว้นะครับเอา ทรัพย์สินมาแปลงเป็นเงินหรือเอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยมาซื้อนะครับนะทรัพย์สินที่มันชำรุดเสียหาย หรือสูญหายไปนะครับเช่นโทรศัพท์พังซื้อโทรศัพท์ใหม่นะอะไรบางอย่างที่พังชำรุดเสียหายต้องซื้อใหม่ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับจะมีรายจ่ายที่แบบคุณไม่ได้แพลนเอาไว้ล่วงหน้า นะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันในแง่ของการที่ได้มาเนี่ยถ้าเกิดว่างานของคุณเนี่ยเกี่ยวกับงานที่ต้องซ่อมแซมเกี่ยวกับงานที่ต้องแบบว่า เป็นงานแก้ไข งานแก้ไขงานซ่อมแซมนะครับบางคนเปิดอู่ซ่อมรถบางคนเป็นร้านซ่อมเสื้อผ้านะครับหรือซ่อมอะไรต่างๆนะยิ่งถ้าเกิดมีเกี่ยวกับงานช่างเข้ามามีการซ่อมแซม maintenance เนี่ยอันนี้จะดีมากๆนะครับจะเด่นเรื่องของงานงานซ่อมงานซ่อมแซมงานแก้ไขแบบนี้จะดีนะครับแต่ถ้าเป็นงานแบบงานสร้างใหม่เลยอะไรเงี้ยอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่เพราะนั้นก็คุณก็ลองพิจารณาดูว่างานคุณเป็นแบบไหนนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ สำหรับราศีเอ่อมิถุนนะถามว่ามันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังยังหรอกเพราะว่า ดาวคู่ครองคุณยังเป็นวินาศอยู่แต่ว่าเขาเริ่ม มีลักษณะเดินเดินหน้าแล้วเดินหน้าแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันให้ รับทราบเลยนะว่าเดือนพฤษภาคมนะครับน่าจะประมาณวันที่สิบสามพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะจะทับลัคนาราศีมิถุนตอนนั้นเนี่ยเคลียร์คัตตัดจบเลยนะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับแฟนแล้วอยากจะเลิกนะครับถ้าคุณอยากจะเลิกคือแฟนมันมันมันแย่จริงๆนะแฟนมันห่วยแตกมันบัดซบจริงๆนะแล้วก็คุณอยากจะเลิกนะนะไม่รักแล้วอะไรเงี้ยเลิกได้สำเร็จนะเออแล้วก็เหมือนได้ชีวิตใหม่เจอคนใหม่ที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแค่มีปัญหากันเล็กๆน้อยๆแล้วยังมีความรักความผูกพันหวังดีต่อกันอยากที่จะกลับมาเป็นแฟนกันเนี่ยนะครับหลังจากวันที่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยความสัมพันธ์จะดีขึ้นอ่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะครับคนที่เลิกกันไปก่อนหน้านั้นเนี่ยแล้วยังติดต่อมีเยื่อใยนะมีสายสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนใหม่เนี่ยเป็นแฟนเก่านึกออกไหมอ่าคุณได้แฟนใหม่เป็นแฟนเก่าอ่ะเออถ้าเกิดว่าคุณแค่มีปัญหากันหรือว่าเลิกกันไปแบบชั่วคราวแต่ยัง แต่ยังอะไรแต่ยังแบบว่ามีสายสัมพันธ์กันอยู่ติดต่อกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าคุณเลิกกับคนเก่าไปเรียบร้อยแล้วแบบอยากได้แบบคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็จะได้แน่นอนดวงความรักคุณจะดีมาก หลังจากวันที่สิบสามพฤษภาคมดวงความรักจะดีมากดีแบบ ใช้ได้เลยโอเคเลย นะครับถึงแม้ว่าพระรหัสเนี่ยจะเป็นปราเกษตรคือไม่สมบูรณ์นะแต่ว่าคุณอาจจะเจอคนที่แบบเขามีตำหนินะครับมีครอบครัวมาแล้วหรือว่ามีบางอย่างที่ที่เขาอาจจะ ที่คุณไม่ชอบอ่ะมีบางอย่างที่ไม่ได้ถูกใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วแฮปปี้นะครับนะนั่นคือจะเกิดขึ้นคือหลังวันที่สิบสามพฤษภาคมเพราะนั้นในช่วงเมษายนเนี่ยมันก็จะคืบหน้าไปในทางที่ดีแล้วถ้าคนมีคู่อยู่นะถ้าคุณเคยแบบ มีเรื่องมีราวอะไรกินใจกันมาก่อนคุณจะเกิดการพูดคุยกันแล้วก็นำ ไปสู่บทสรุปหรือว่าอะไรที่มัน ที่มันเข้าใจกันมากขึ้นนะครับก็ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเมษายนนี้ก็อ่ะยังยังไม่ดีนะอ่ะยังไม่ดีแต่ว่า กำลังเดินหน้าเข้าสู่ จุดที่มันดีแล้วนะครับ อ่าต่อมาเนี่ยเรื่อง อ่าสุขภาพและโชคลาภนะ ราศีมิถุนนี่คือระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับการทำงานนะคุณอาจจะทำงานเยอะแก้ปัญหาเยอะแบกรับภาระเยอะเยอะมากๆจนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตามมา อ่าการทำงานหรือบางครั้งเนี่ยเป็นเรื่องราวในชีวิตนี่แหละ เรื่องราวในชีวิตนะอาจจะส่งผลกระทบนะกับ เรื่องของสุขภาพเรานะทำให้เราคิดเยอะคิดมากอ่าหรือว่า เอ่อกิจธุระบางอย่างบางประการ นะ ทำให้มี ผลกระทบต่อสุขภาพเรา นะครับเกิดเหตุอะไรขึ้นมาที่เราแบบเอ้ยไม่คาดคิดอะไรเงี้ย เอ่อเกิดแบบกระทบกระเทือนจิตใจเออทำให้เกิดความเครียดความซึมเศร้าได้ นะครับหรือนะเป็นกิจกรรมอะไรบางอย่างหรืองานอะไรบางอย่างที่มีผลกระทบในเรื่องของกายภาพทำให้เราบาดเจ็บเจ็บป่วยไม่สบายก็เป็นได้ นะครับแต่พวกนี้ก็อาจจะมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ใช่ว่าเป็นการเจ็บป่วยระยะยาวนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับจังหวะที่ดีที่สุดในเรื่องโชคลาภเนี่ยหมายว่ามันมันก็ มันก็ทิ้งทวนในวันที่หนึ่งเมษายนนะเพราะว่า ในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ย อังคารเนี่ยมีการยกย้ายอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของราศีมิถุน ในช่วงที่ถ้าพูดถึงสลากไทยแน่นอนเขายังดาวโชคลาภยังทับราศีคุณอยู่ นะแต่ว่าดาวดวงนี้อังคารเนี่ยย้ายออกตอนสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นพอย้ายออกไปตอนสี่ทุ่มเนี่ยย้ายออกไป ได้คุณภาพเป็นนิดก็คือเสื่อม แสดงว่าในเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมอ่ะพูดกันตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมก็คือ ดวงโชคลาภเนี่ย มัน drop ลงนะครับมัน drop ลงมันไม่โดดเด่นเท่า ช่วงเดือน กุมภามีนานะครับกุมภามีนาเด่นกว่าเออนะ ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือราศีมิถุนโดยภาพรวมนะ ดาวประจำตัวเนี่ย ตอนแรกดีอยู่นะช่วงสิบวันแรกพอถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่มีปัญหาเพราะนั้นก็ต้องใช้สติให้มากๆแก้ปัญหาค่อยๆแก้ไป จะมีความผิดพลาด อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยก็พยายามทำงานของเราไม่ต้องโดดเด่นมากเน้นในการแก้ปัญหาแล้วก็การ ใช้ชีวิต นะครับให้อยู่แบบสบายๆดีกว่านะไม่ต้องไปโดดเด่นไม่ต้องเอาไปเอาชนะใครมากเพราะว่าเราเน้นการแก้ปัญหาดีกว่านะมิถุนจะเน้นตรงนี้ซะมากกว่านะครับรายจ่ายอะไรต่างๆจะมีเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ สำรองเงินไว้สักหน่อยนะครับนะประมาณนี้ครับราศีมิถุนในเดือนเมษายนหกแปดขอให้โชคดีและมีความสุขครับ